มาสักตัวหนึ่งนะครับ
นะฮะ นี่ก็มาด้วยใจครับขอบคุณเฮียนิดครับ
ชมกันต่อครับ
6 ชั้นครับ
ไม้สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าสบายๆนะฮะแล้วแต่ท่านถนัดนะครับเหนื่อยๆกันมา
เหยียบ3เหยียบ4ครับ
แล้ววันนั้นที่ วัดหนัง ที่มีเรื่อง ไม่เคยยืน
ขณะนี้ก็อยู่เทอดไทย35นะ
อ่ะ
นำโดยสีจุน
ซ้อนหลังนิดนึงนะครับอย่าให้บางนะครับ ด้านหลังนะครับซ้อนกัน
ใจเย็นๆครับ นี่สัดดำเก่งตัวลง
ไม่ต้องรีบครับใจเย็น อีกนิดเดียว ถึงให้อยู่ครับ
ปรบมือเป็นกำลังใจครับ
นี่ครับตัว3ครับ
เอาให้อยู่สัดดำ ดีมาก
นี่ครับ อีกนิดเดียว
นี่นะครับ ผ่านแล้วครับ
เสียงตบมืออย่างไม่หยุดยั้งครับ
โอ้โห โอ้โหไม่หยุดยั้งเลยนะ
ครอบครัวจระเข้อะไร
ครอบครัวจระเข้
ไม้สี ขอบคุณครับเฮียต้นนะครับผู้การสนับสนุน
ผ่านไปแล้ว4 คณะนะครับ
อ่ะ คณะต่อไป